การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการจำหน่ายบนตลาดดิจิทัล เทคโนโลยีดิจิทัลในปัจจุบันนะคะ ที่เป็นการตลาดอัตโนมัติมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ การใช้เทคโนโลยี IoT ผสมผสานกับ 5G ค่ะ จะทำให้เกิดกลยุทธ์การตลาดที่นำไปสู่การขายในรูปแบบใหม่เช่น การจับตำแหน่งลูกค้าแบบเรียลไทม์เพื่อเสนอขายบริการที่เหมาะสมค่ะ การใช้ AI ควบคู่กับ Big Data เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลจากเส้นทางการเดินทางของลูกค้า เพื่อที่จะสังเกตพฤติกรรมของลูกค้าในแต่ละช่วงเวลา และวินิจฉัยสาเหตุที่ลูกค้าหลุดหายไประหว่างทางด้วยค่ะ การใช้ Voice Chatbot เป็นเครื่องมือที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีและความเป็นมนุษย์ เช่น การใช้เสียงสั่งแทนการพิมพ์ คุยกับแชทบอททำให้ลูกค้าไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่กับบริการนั้นเพียงอย่างเดียว สามารถทำสิ่งอื่น ๆ ไปพร้อมกับการคุยได้ และสามารถตอบโต้ด้วยเสียงแบบทันทีทันใด รวมถึงสามารถเข้าถึงความเป็นมนุษย์ได้มากกว่าการสื่อสารผ่านตัวอักษรด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูช่องทางดิจิตอลสำหรับจำหน่ายสินค้าหรือว่าจำหน่ายผลิตภัณฑ์กันนะคะ จะขอเล่าในประเด็นของวิธีการโพสต์ขายในแต่ละแพลตฟอร์มต่างๆกัน เรามาดูแพลตฟอร์มแรกก่อนนะคะ แพลตฟอร์ม Facebook Marketplace ค่ะ มีวิธีการนำเสนอหรือว่าการโพสต์ขายยังไงบ้างนะคะ ในส่วนแรกก็คือรูปภาพสินค้าค่ะ จะต้องสวยดูแล้วชัดเจน เพื่อที่จะดึงดูดความสนใจของลูกค้าให้หยุดดูสินค้าของเรา ชื่อสินค้าใช้คำค้นหาที่ลูกค้าเข้าถึงได้ง่ายค่ะ เพื่อเพิ่มโอกาสให้ลูกค้าเจอสินค้าของเรามากขึ้นนั่นเอง รายละเอียดของสินค้า บอกคุณลักษณะของรายละเอียดสินค้าค่ะ วิธีการใช้งานคำแนะนำที่ถูกต้อง รวมไปถึงการเช็คสต็อกสินค้า สินค้าของเรามีจำนวนเท่าไหร่ขายไปแล้วเท่าไหร่คงเหลือเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ความรวดเร็วในการตอบแชทค่ะ การตอบแชทเร็วสามารถปิดการขายได้เร็ว แล้วก็สามารถเพิ่มยอดขายให้ด้วยได้ด้วยนะคะ ช่องทางต่อมา Instagram ค่ะ วิธีการโพสต์ขายบน Instagram ก็คือ การตั้งชื่อ ผู้ใช้แล้วก็ชื่อร้านให้จดจำง่ายชัดเจน เหมาะกับสินค้าที่จะขาย ใส่ข้อมูลโปรโมชั่นหรือว่าข้อมูลโปรไฟล์ ใส่ข้อมูลโปรไฟล์ให้ครบนะคะ ให้ได้ใจความเช่นขายอะไร จุดเด่นของสินค้าคืออะไรนะภาพโปรไฟล์ต้องมีความเชื่อมโยงกับแบรนด์สินค้าค่ะ จัดองค์ประกอบของรูปภาพให้ดี คุมโทน หรือว่าสร้างฟีดให้สวยงามนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมใส่แคปชั่นให้ครบถ้วนชัดเจน ใส่แฮชแท็กช่วยโปรโมทสินค้า แล้วก็เลือกเวลาโพสต์ที่เหมาะสมด้วยค่ะ ช่องทางต่อมาคือ Line Shopping เป็นระบบจัดการร้านขายออนไลน์อย่าง My Shop วิธีการโพสต์ขายใน My Shop ก็คือ เราจะต้องมีบัญชีของ Line Official Account ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเชื่อมโยงต่อเครื่องมือ My Shop สำหรับการเปิดร้านค้าบน My Shop การขาย สินค้าเนี่ยจะต้องจัดรายการสินค้าค่ะ สามารถเพิ่มสินค้าได้สูงสุดถึง 5,000 รายการเลยทีเดียวนะคะ จัดการสต็อกสินค้า ระบุจำนวนสินค้าคงเหลือด้วยนะคะ แล้วก็จัดการเรื่องระบบชำระเงิน สามารถที่จะผูกบัญชีกับธนาคารได้ จัดระบบการจัดส่ง สามารถเพิ่มบริการจัดส่งผู้ขายเลือกเข้าไปได้ ช่องทาง Shopee ค่ะ วิธีการโพสต์ขายบนช่องทาง Shopee ก็คือจะต้องทำการยืนยันตัวตนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ก่อน ถึงจะสามารถขายสินค้าหรือ บริการใน Shopee ได้นะคะ ซึ่งในการโพสต์ขายบนช่องทาง Shopee สามารถที่จะเพิ่มรูปภาพได้ถึง 9 ภาพต่อสินค้าเลยทีเดียว ใส่รายละเอียดของสินค้าตัวอย่างเช่น ใส่หมวดหมู่ ใส่ราคา ใส่จำนวนสินค้าที่มีที่อยู่ในคงคลังสินค้านะคะ จากนั้นก็ป้อนข้อมูลบัญชีที่ต้องการให้ Shopee โอนเงินค่าสินค้าให้ค่ะ ช่องทางการจำหน่ายต่อมาก็คือช่องทาง Lazada นะคะ จากแอป Lazada วิธีการโพสต์ขายก็จะคล้ายๆกับช่องทางของ Shopee เมื่อสักครู่นะคะ รูปภาพสินค้าต้องโดดเด่นนะ มีรูปภาพหรือวิดีโอให้ชัดเจน แล้วก็เพิ่มข้อความให้ดึงดูดใจกับลูกค้า บอกคุณสมบัติรายละเอียดวิธีการใช้งานต่างๆ ชื่อสินค้า คำค้นหาเดียวกับที่ลูกค้าตั้งชื่อสินค้านะคะ แล้วก็เช็คสต็อกของสินค้าด้วย ในการตอบแชทของลูกค้าก็ให้รวดเร็วเหมือนกันค่ะ การเข้าร่วมแคมเปญต่างๆกับ Lazada ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญ 11.11 หรือว่า Flash Sale นะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าน่ะเกิดความสนใจสินค้าของเรานะคะ ว่ามีการเซลล์ มีการขายจัดโปรโมชั่นต่างๆนะคะ แล้วก็ขอรีวิวสินค้าค่ะ ระบบรีวิวสินค้าจากลูกค้าที่เคยซื้อไปก่อนนะคะ เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยให้ลูกค้าใหม่ตัดสินใจที่จะซื้อสินค้าของเราได้ค่ะ ช่องทางต่อมาก็คือเว็บไซต์นะคะ ในการขายออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ จะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือ และช่วยให้เราสร้างฐานลูกค้าได้นะคะ วิธีการขายบนเว็บไซต์ก็คือทำเว็บไซต์ให้ติดอันดับ Google ด้วย SEO นอกจากนั้นแล้วการเรียกลูกค้าเข้าเว็บไซต์ด้วยโซเชียลมีเดียเพียงแค่เราใส่เว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ของเราไว้ในเพจของเรานะคะ แล้วก็ลงโฆษณากับ Google Ads จะทำให้เว็บไซต์ของเราอยู่บนหน้าแรกได้ทันทีเลยค่ะ